ที่เมืองอะไรที่จีน
อ่า ส เมืองตงกวนค่ะ ใกล้ ๆ เซินเจิ้นค่ะเป็น
อืม
ใกล้ๆเซินเจิ้น
ชื่ออะคาเดมี ซี บี เอส เอ ค่ะ อะคาเดมีเป็นของรัฐบาลจีน
เป็นของรัฐบาลจีน
อืม
ที่นั่นมีนักกีฬาของจีนและมีของต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ เยอะไหม
ใช่ค่ะ อ่า เยอะค่ะ เยอะเลย นักกีฬาประมาณ สามสิบ คนได้ค่ะ สามสิบสี่สิบ คนได้
สามสิบสี่สี่สิบคนนี่คือทั้ง academy ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าโต๊ะเขาค่อนข้างเยอะค่ะ กว้าง
อ๋อแล้วไปอยู่ที่นั่นเนี่ยก็คือไปเก็บตัวกินนอนฝึกซ้อมอยู่ที่นั่นยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือหนูไปซ้อมที่จีนตอนนั้นได้ หก เดือนค่ะ แล้วหลังจาก
ครับ
หก เดือนที่ไปอยู่ ก็คือกินนอนซ้อม ใช้ชีวิตคนเดียวค่ะ เพราะว่าไปคนเดียวด้วยก็
อืม
มี วินัย สูงมาก เพราะว่าก็เริ่มซักผ้า ทำนู่นทำนี่เองหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วก
อืม
ครับเริ่มเริ่มไป็เริ่มไปตอนไหนเดือนไหนปีอะไรครับยังไง
ตอนนั้นเริ่มไปตอนอายุ สิบแปด กลางปลายปีอะค่ะ แล้วก็หลังนั้นก็เริ่มแข่งรายการอื่น
ปลายปีนี่คือปลายปีเท่าไหร่สองพัน
ไม่แน่ใจ อ๋อสิบแปด
ยี่สิบสี่ได้ไหม
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
อ่าก็ก็คือปีกว่าๆมาแล้วมาถึงตรงนี้นะครับอ่า
ครับ อ่าเดี๋ยวให้ให้น้องเจลเล่าให้ฟังว่าที่จีนเนี่ยหลายๆคนเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่า academy ของจีนเนี่ยโดยเฉพาะ academy ของรัฐเนี่ยมันต้องมีความเข้มข้นในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยอย่างหนักมากในการฝึกสอนเนี่ยให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าชีวิตที่นั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนที่เจลไปอยู่ที่นู่น
ไปอยู่ที่จีนมาระเบียบวินัยสูงค่ะ ซ้อมจริงจังมาก หนูเริ่มตื่นตอน เจ็ดโมงเช้า ค่ะ
เจ็ดโมงเช้า
แล้วก็คือ แปดโมง ก็จะลงไปกินอาหาร จะเป็นห้องทานอาหารให้นักกีฬาค่ะ
โทษนะครับเราเรากินนอนอยู่ใน academy อันนี้เลยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือ
อืม
อ โต๊ะอยู่ข้างล่าง ชั้น สองก็เป็นที่นอน
อืม
แล้วก็ลงมาซ้อม
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
อ่า อ่าแปดโมงครึ่งเสร็จปุ๊บลงมารายงานตัวแล้วไงต่อ
ค่ะ แล้วก็เริ่มซ้อมค่ะ เริ่มซ้อมเลย
อ่า
ถึงเที่ยง
ซ้อมถึงเที่ยง
ถึงเที่ยงเสร็จปุ๊บก็พัก แล้วก็ บ่ายสอง ซ้อมต่อถึง หกโมงเย็น ค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากหกโมงเย็น
แล้วหลังจากนั้น
ก็จะมีไปวิ่งค่ะ
ไปวิ่งอีกไหม
แล้วไปวิ่งเสร็จ ส่วนหนูก็คือไม่รู้จะไปไหน แล้วก็ตอนนั้นไปภาษาก็ไม่ค่อยได้ด้วยค่ะ
อืม
ก็คือก็จะซ้อมต่อ แล้วพอซ้อมต่อเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปนอนค่ะ ประมาณนี้
ขึ้นขึ้นไปนอนประมาณกี่โมงครับอ่าฮะ
หนูขึ้นไปนอน อ่า ส สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ค่ะ ประมาณนั้น
กลับแล้วตอนเริ่มกลับมาซ้อมเนี่ยประมาณเท่าไหร่ทุ่มสองทุ่มประมาณอย่างนี้เหรอเลย
เริ่มกลับมาซ้อมตอน หนึ่งทุ่ม ค่ะ
หนึ่งทุ่มโอ้โห
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วขึ้นไปนอนสี่สี่ทุ่มห้าทุ่มอืม
ก็เรียกว่าเอาจริงเอาจังมากแต่จริงๆแล้วไอ้ตอนช่วงดึกเนี่ยเขาไม่ได้มีการบังคับว่าใครจะต้องซ้อมถูกไหมมันอยู่ที่
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะซ้อมหรือไม่ซ้อม
แต่ด้วยความที่โคชยังอยู่ในห้องซ้อมค่ะ แล้วเหมือน
อืมอืม
ระหว่างที่เขาสอนน่ะค่ะ
ครับ
ในช่วงบ่าย อะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้เข้าถึงเราได้เต็ม ร้อย ค่ะ แล้วด้วยความที่ตอนกลางคืนเรามีเวลาอยู่กับเขา ก็เลยพยายามที่จะแบบ ดึงวิชาจากเขาให้มาก
เรียนรู้
อ่
อ๋
ใช่
าคือคนจะน้อยไงคนซ้อมน้อยแล้วช่วงนั้นนะ
อ
ใช่
อ่าเราเรียกว่าเราก็จะมีโอกาสที่ให้เขามามาช่วยโค้ชเราแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ โอ้โฮแบบนี้ดีนะ
มากขึ้น
คือไปฝึกอยู่ที่นั่น หก เดือนเนี่ย เอาจริง ๆ เนี่ย โคชที่นั่นเนี่ยเขาสอนอะไรเราบ้าง คือนอกจากเราจะต้องซ้อมเนี่ย เขาต้องสอนถูกไหม การสอนของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาสอนอะไรเรา แล้วมันมีอะไรที่มันแตกต่างจากเมืองไทยบ้างไหมครับ?
แตกต่างจากไทยเหรอคะ
อืมมีไหม?
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าในระหว่างคิดถามเพิ่มแทรกนิดเดียว
ค่ะ
โค้ชสอนเราเป็นภาษาอะไรครับ
โคชของหนู Bobby Lee เขาพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ภาษาจีนได้ค่ะ
อ่า อือหือ
ใช่ค่ะ เขาสอนหนูเป็นภาษาผสมกันค่ะ จีนด้วย อังกฤษด้วย เพราะว่าด้วยความที่จะได้ภาษาด้วยค่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วเจลแบบว่าก่อนก่อนไปไปอยู่ที่จีนเนี่ยเรามีพื้นฐานแบบพูดคุยภาษาจีนได้
ใช่ อ๋อไม่มีค่ะตอนแรก ตอนแรกคุยภาษาอังกฤษกันค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ตอนแรกคุยภาษาอังกฤษค่ะ แต่พอช่วงหลัง ๆ หนูเริ่มพูดภาษาจีนได้ ก็ใช้ศัพท์จีนค่ะ
อืม
ไอ้ที่เริ่มพูดภาษาจีนได้นี่คือเรียนหรือว่าฟังเอา
ไม่ค่ะ ไม่เคยเรียน แต่ด้วยความที่โชคดีค่ะ เพื่อนที่จีน เทกแคร์ ดูแลดีมากค่ะ ก็คือ
อืม
อ๋อ เขาจะสอนเอา
เหมือนคนจีนเขาไม่พูดภาษาอังกฤษค่ะ ไม่พูดเลยนะคะ
อา
เพราะว่าเมือง
เขาก็จะพูดจีน
ๆ
ที่หนูอยู่แล้ว
เนาะ อือฮึ
แล้วเหมือนหนูก็ฟังทุกวันน่ะค่ะ จนมันมีบางสิ่งที่หนูอยากได้ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็เลยแบบต้องพยายามบังคับให้ตัวเองต้องพูด อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลย
อืม
อ๋อ
ได้ภาษามา
อาๆๆอะ
อืมต้องคุยกับเพื่อนถามเพื่อนอ่า
ตอนนี้ถ้าพูดจีนได้ก็น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะหนูว่า
โอ้โหเก่งมากเก่ง
โอ้โฮ
ใช่
มาก
ๆ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คือ
อะไรนี่ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือในเรื่องของภาษาในความรู้
ภาษาจีน
<laughs> คุยกับเขาแบบรู้เรื่องเลยอะนะประมาณนี้นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้โหเก่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ถือว่าถือว่าได้ประโยชน์
บาง
ค่ะจากการไปจีน
บางบางคนต้องเรียนหลักสูตรอะสมมุติว่าเรียนภาษาจีนเนี่ยต้องเรียนอยู่หลายปีนะบางทียังยังยังไม่ได้เท่านี้เลยนะโอ้โห
อาใช่ อะแล้ว
ค่ะ
เยี่ยมมาก
เอา เอาอย่างงี้ดีกว่า เมื่อสักครู่ที่เราถามนี่คือเขาสอนอะไรบ้าง มันอาจจะยากไป
อืม
ทีนี้เราถามอย่างงี้ดีกว่าว่า ได้อะไรกลับมาบ้างจากจีนดีกว่า
หนูมองว่าเป็นความแม่นค่ะ
ความแม่น
หือ
ความแม่น
อืม
คือความแม่นและก็มาตรฐานดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนที่จีนน่ะค่ะ
เหรอ?
สมมุติว่าหนูขอยกตัวอย่างนะคะ
อา
อย่างลูกยาวค่ะ หลุมยาว หนูไม่แน่ใจนะคะ แต่หนูคิดว่าคนไทยซ้อมกัน หนูว่าไม่เกิน ร้อย ลูก แต่ที่นู่นที่หนูซ้อมอะค่ะ ขั้นต่ำ สองร้อย กว่าลูกนะคะ คือแบบตั้งแทงอะค่ะ เหมือนถ้าเขาจะเน้น เน้นอันนี้ ก็คือเขาเน้นแบบทีเดียวเลยอะค่ะ แบบว่าทำเยอะ ๆ ใช้เวลากับมันเยอะ ๆ อะค่ะ ซึ่งกลับมาไทยก็เลยมีความแม่นยำได้มากขึ้น
อืมอืม
เพราะการฝึกหนัก
ซ้อมเยอะ
ฝึกแบบซ้ำ
ค่ะ
ๆ ฝึกในส่วนที่มันมันขาดไป
ใช่ๆ
แล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความแม่นขึ้นถูกไหม?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ เราได้เรื่องของระเบียบวินัยอะไรกลับมาด้วยใช่ไหม ในเรื่องของการฝึกซ้อมที่นู่น
ค่ะ
มีไหม ได้กลับมาบ้างไหม?
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ระเบียบวินัย คือกลับมาก็มีระเบียบวินัยมากขึ้นค่ะ พอวันไหนที่มันรู้สึกว่า เออ ยังซ้อมได้ไม่เท่า ไม่เท่าเดิมอะค่ะ มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับตัวเองแล้ว
อืม
ก็จะ เฮ้ยเราซ้อมน้อยไปแล้วนะ
อืม
อะไรอย่างงี้
อ่า
ก็จะแบบ ไม่ได้ คือมันจะมีเหมือน มันเหมือนมันเป็น routine ของหนูไปแล้วอะค่ะว่าเออหนูต้องทำแบบนี้
เป็นความเคยชินไปแล้วนะว่าเราต้องซ้อมเยอะๆในแต่ละวันอือฮึ
ๆ ๆใช่
หล่อหลอมบุคลิกแบบ
ใช่ค่ะ
อืมอือฮึ
มืออาชีพให้จริงๆนะ
อ่าฮะ